ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองมันดาเลย์นะครับเมืองหลวงแห่งสุดท้ายของพม่าในสมัยราชาธิปไตยครับตอนนี้กำลังตามหาทางไปบ้านของกินบุญมินยีอยู่นะครับซึ่งเป็นอัครมหาเสนาบดีในสมัยพระเจ้ามินดงเมื่อเกือบสองร้อยปีที่ผ่านมาครับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ท่ามกลางการกดดันของประเทศนักล่าอาณานิคม พระเจ้ามินดงส่งกินวุ่นมินยีเดินทางไปยังยุโรป นอกจากเพื่อหาทางเจรจาทางการเมืองแล้ว ภารกิจสำคัญอีกอย่างคือการศึกษาความเป็นตะวันตก ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม เนื่องจากพม่าในขณะนั้นแทบไม่รู้เรื่องราวความเป็นไปของอารยธรรมตะวันตกเลย
วันพุธแรมสิบเอ็ดค่ำคณะทูตผู้พันแม็กมามาฮอนโจนส์ ม่องมาเยรวมทั้งเจ้าหน้าที่อื่นๆได้เดินทางไปดูอุโมงค์เทมส์ซึ่งทางอังกฤษบอกว่าเป็นถนนที่มุดลอดใต้แม่น้ำ พวกเขาได้รับฟังว่าเดิมทีสร้างเป็นอุโมงค์ให้คนลอด มีตลาดและแผงขายอาหารอยู่สองฝั่ง ตรงกลางตามไฟให้พอสว่าง ต่อมาจึงดัดแปลงจนรถไฟสามารถลอดไปมาได้ ดินที่ขุดออกจากอุโมงค์นี้มีปริมาตรถึง ยี่สิบ คิวบิต ตัวอุโมงค์ก่อด้วยหินและปูน โดยในเขตลอนดอนมีอุโมงค์ชนิดเดียวกันนี้อีกถึงสามแห่ง
นี่คือบ้านของกินวุ่นบินยีที่สร้างขึ้นหลังเดินทางกลับจากภารกิจสำคัญในทวีปยุโรป อาคารแบบนีโอคลาสสิกที่สร้างด้วยไม้ แถมยังยกพื้นสูงตามแบบบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังนี้ เป็นการผสานตะวันออกเข้ากับตะวันตก จนเกิดเป็นเอกลักษณ์อันแปลกตาและการผสมผสานระหว่างสองวัฒนธรรมนี้เองน่าจะเป็นคำถามสำคัญที่เจ้าของบ้านหลังนี้เฝ้าครุ่นคิด ท่ามกลางยุคสมัยที่การเปลี่ยนแปลงกำลังไล่ล่าสังคมแบบเก่า ปัญญาชนคนสำคัญอีกคนหนึ่งในยุคนี้คืออูโปเลียงผู้พยายามประสานวิทยาการตะวันตกให้กลมกลืนกับพุทธศาสนา นอกจากจะมีบทบาทสำคัญในการริเริ่มส่งคนพม่าไปศึกษาวิทยาการต่างๆในยุโรปแล้วอูโปเลียงยังได้เขียนและแปลหนังสือสำคัญสำคัญไว้หลายเล่ม กายานุปัสสนาผลงานอันโดดเด่นเล่มหนึ่งเป็นการนำความรู้จากหนังสือกายวิภาคของอิตาลี มาอธิบายขยายความการวิปัสสนาด้วยวิธีตามดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ท่ามกลางความตื่นตะลึงต่อเทคโนโลยีตะวันตกของชนชั้นนำพม่า อูโปเลียงเป็นคนแรกๆที่เริ่มวิพากษ์วิจารณ์ความก้าวหน้าทางวัตถุของตะวันตกจากจุดยืนของชาวพุทธ เขาตั้งข้อสังเกตอย่างเฉียบแหลมว่าท่ามกลางความก้าวหน้าด้านต่างๆจุดอ่อนของตะวันตกคือการหลงติดในมายาภาพของอัตตาหรือการถลำลึกไปยึดมั่นในตัวกูของกู เขาเชื่อว่าทางพ้นทุกข์ของมนุษย์มีเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือวัฒนธรรมทางจิตโดยผ่านการวิปัสสนาเท่านั้น
อาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์ผู้เกิดและเติบโตในสังคมไทย ผ่านการบวชเณรที่วัดทองนพคุณ ก่อนจะเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ จนจบเนติบัณฑิต และทำงานอยู่ที่นั่นอีกนานหลายปีค่ะ ก่อนจะกลับมาบุกเบิกสังคมศาสตร์ปริทัศน์ ประสานที่ส่งผลต่อความคิดของคนหนุ่มสาวในยุคก่อน สิบสี่ ตุลาอย่างสำคัญยิ่ง อาจารย์สุลักษณ์ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่มีความเข้าใจความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมตะวันออกและวัฒนธรรมตะวันตกอย่างลึกซึ้งค่ะ
สอนอริยสัจสี่ สัจจะนี่คือคำตอบ
อาจารย์เริ่มเล่าว่าแต่เดิมตะวันตกและตะวันออกก็ไม่ต่างจากกันนัก ความแตกต่างอย่างชัดเจนเพิ่งเริ่มต้นเมื่อราว สามร้อย ปีที่ผ่านมา ในยุคที่ตะวันตกเริ่มเชื่อถือในเหตุผลและวิทยาศาสตร์ จนนำไปสู่ความคิดที่มุ่งเอาชนะธรรมชาติ
ทางตะวันตกนะครับ เขาถือกันว่าเรเน่เดการ์ตเป็นบิดาของปรัชญาสมัยใหม่ เรเน่เดการ์ตมีอมตะวาจาที่ว่า cogito ergo sum แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า I think therefore I am cogito thinking นะครับความคิด Ergo นี่คืออัตตา มันมีคำอยู่สองคำไงครับ ความคิดกับอัตตา นะครับ ความคิดเนี่ย ตั้งแต่เราเดินตามฝรั่งเห็นไหมเราสอนเรื่องความคิดอย่างเดียว เราสอนเรื่องพุทธิศึกษาคือความคิด แต่ความคิดเนี่ยจะทำให้เราฉลาดเราจะชนะผู้อื่นชนชาติอื่นสัตว์อื่นโดยธรรมชาติทั้งหมดอันนี้เป็นพื้นฐานของตะวันตก ตะวันออกเราเห็นว่ามนุษย์จะต้องอยู่กับธรรมชาตินะครับไม่เอาเปรียบธรรมชาติเนื้อหาสาระ ของทางฝ่ายตะวันออกนั้นไม่ว่าพุทธหรือชินะหรือเต๋าต้องอยู่กับธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติเพราะถ้าเข้าใจธรรมชาติแล้วก็จะเข้าใจตัวเองเมื่อเข้าใจตัวเองก็เข้าใจธรรมชาติมันโยงใยถึงกัน
อาจารย์สุลักษณ์ยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่าความเชื่อพื้นฐานที่แตกต่างกันระหว่างการมุ่งสั่งสมอัตตาตัวตนและเอาชนะธรรมชาติของตะวันตก กับการมุ่งสลายตัวตนเพื่อเข้าถึงความจริงของธรรมชาติตามแบบตะวันออก กลายเป็นทางแยกที่อารยธรรมทั้งสองเดินห่างจากกันไปคนละทิศทาง และต่างก็สร้างระบบสังคมทั้งค่านิยมศิลปะวรรณกรรมตลอดจนเทคโนโลยีที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
มีคำของท่านรพินทรนาถฐากูรพูด ว่าตะวันออกเราเนี่ยมองไปที่ป่า ป่าสอนให้เรารู้จักอารยธรรมให้รู้จักวัฒนธรรมมันสำคัญมากนะครับตอนนี้คนไทยก็ลืมมันนี้ไปแล้ว พระพุทธเจ้าของเราเองก็เหมือนกันนะครับเป็นลูกกษัตริย์เกิดอยู่ในวัง เมื่อเสด็จออกมหาภิเนษกรมเพื่อจะหาความจริงก็เสด็จไปอยู่ในป่า แล้วค้นพบสัจธรรมได้ในป่าและพยายามทำวัดให้เป็นป่าที่เรียกว่าวนาเพราะฉะนั้นป่านี่เป็นคำตอบของเราเพราะป่านี่คือธรรมชาติถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเราก็จะเข้าใจตัวเราเอง ส่วนตะวันตกนั้นเห็นว่าป่านั้นป่าเถื่อนอย่างคำนี้ที่เอามาใช้ป่าเถื่อนต้องเอาชนะป่าต้องเมือง คำว่า civilization นั้นน่ะ ในภาษาละติน civis มันแปลว่าเมืองคนจะต้องอยู่เมืองยิ่งเมืองวิเศษมหัศจรรย์เท่าไหร่แสดงว่า วัฒนธรรมอารยธรรมเจริญยิ่งขึ้นเท่านั้น ดังกล่าวกันว่าพระจักรพรรดิ องค์แรกของโรมออกัสตัส นะครับสั่งว่าเมื่อท่านเสวยราชย์นั้นกรุงโรมเต็มไปด้วยอิฐ เมื่อท่านสวรรคตนั้นกรุงโรมเต็มไปด้วยหินอ่อน นี่สัญลักษณ์ของความเจริญเป็นดูที่วัตถุ ซึ่งเราก็เอาอย่างมาไงครับคือเราถูกฝรั่งกลืนให้ต้องการความเจริญแบบฝรั่งเดี๋ยวนี้เราก็ยังถอนตัวไม่ขึ้นยังเดินตามฝรั่งอยู่ ความเจริญที่รับเข้ามานั้นน่ะ ให้ทั้งคุณและโทษ แต่คนจะมองไม่เห็นโทษเลย
การเดินทางของเราทั้งสองคนในวันนี้ทำให้เริ่มมีมุมมองบางอย่างเปลี่ยนไปค่ะ จากที่เคยมองวัฒนธรรมเพียงแค่รูปธรรมง่ายๆ อย่างเช่นการไหว้ การแต่งกาย หรือแม้แต่การละเล่นต่างๆที่สืบทอดต่อกันมา เราเริ่มเห็นว่าบางทีทั้งหมดนี้อาจเป็นเพียงแค่เปลือกนอก ขณะที่เนื้อหาหรือแก่นแท้ของความเป็นไทย น่าจะเป็นวัฒนธรรมแห่งการเข้าถึงความจริงของธรรมชาติ ที่หล่อหลอมผู้คนในผืนแผ่นดินนี้มานานนับพันปี แก่นแท้ที่ทำให้เจ้าพระยาและอิราวดีใกล้ชิดกัน อย่างที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อนค่ะ
การเดินทางเพื่อย้อนกลับไปดูความเปลี่ยนแปลงของพุทธศาสนา ในยุคที่ต้องเผชิญกับความเจริญก้าวหน้าทางวัตถุยังไม่จบนะครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะพาไปดูว่าการล่าอาณานิคม มีผลกระทบต่อความคิดของทั้งสองสังคมยังไงบ้าง สำหรับช่วงร้อยคนร้อยธรรมในวันนี้ครับพบกับอาจารย์ระวีภาวิไลผู้ที่บอกว่าการเข้าใจวิทยาศาสตร์จะทำให้เราเข้าใจธรรมชาติ และการเข้าใจธรรมชาติอาจจะทำให้เราเข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้นครับ
อย่าไป ยึดกับอดีต อย่าไป พยายามหาอนาคต รู้ตัวอยู่ในปัจจุบัน ตลอดเวลา นะ ก็เป็นคำสอนอีกอันหนึ่ง อย่างที่ท่านสอนให้เดินจงกรมอ่ะนะเคยเดินก้าวไป นะไม่ได้ก้าวไปข้างไหนนะ ประเดี๋ยวก็ต้องเดินกลับมาแล้วนะก้าวไป แต่ทุกก้าว ให้ เพ่งอยู่กับก้าวปัจจุบัน นะ ถ้าทำอย่างนี้ได้ นะ นำเอามาใช้ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยก็คือ ไอ้ที่ แล้วไปแล้วอย่าไปยึด ไอ้ที่ยัง ไม่มาถึง อย่าไปมุ่งหมาย เอาอยู่กับ ขณะปัจจุบันเนี่ย นะ มันก็เป็นทาง ที่จะทำให้ เป็นอิสระ นะคือพ้นจาก ท่านว่าพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้
หากเอ่ยชื่อระวีภาวิไลผู้คนส่วนมากมักนึกถึงท่านในฐานะนักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์นักปรัชญาและนักเขียน โดยเฉพาะในฐานะนักวิทยาศาสตร์บ่อยครั้งที่ท่านมักถูกตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างพุทธศาสนาและวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่มนุษย์เราเรียนเรื่องของรูปธรรม ก็เห็นว่า ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เป็นรูปธรรมนี่มันเปลี่ยนไปเรื่อย เนี่ยพวกของเราเนี่ยทุกวันผมออกมาเดินนะ มันเปลี่ยนไป มองเห็นได้เลยว่ามันโตขึ้นก็มีมันเหี่ยวมันแห้งใบมันร่วงก็มี นะ สิ่งเหล่านี้มันเตือนเราได้เสมอ ว่าทุกอย่างเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ ไม่มีใครไปบัญชามันได้ นะมันเป็นอนัตตา นะ เพราะฉะนั้น วิทยาศาสตร์ที่เรียนมามันก็ยืนยันสิ่งนี้ แม้กระทั่งเราส่องกล้องดูขึ้นไป ในเวหาเราก็จะพบไอ้การเปลี่ยนแปลงในวิทยาศาสตร์ก็หา พบแต่การเปลี่ยนแปลง ในธรรมชาติไม่มีอะไรคงที่อยู่ได้ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเรื่อย
เป็นความจริงที่ว่าเมื่อเรียนรู้วิทยาศาสตร์ทำให้เกิดความเข้าใจในธรรมชาติสิ่งต่างๆรอบตัวล้วนสะท้อนให้เห็นถึงแก่นของธรรมะ
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น นะ เอ่อนั่นหมายความว่า ไม่ควรจะห่วงอะไรยึดอะไรเลยเพราะฉะนั้น ทุก เอ่อทุกขณะ ถ้าทำได้ก็ปล่อยวางไม่ไปยึดอะไรทางนั้น หรือว่าถ้าฝึก จะ นอนหลับ ก็คิดว่าถ้าหลับไปแล้ว สิ้นไปไม่เหลืออะไรเลย หลับนั้นก็ดีนะ มันเอ่อมันเป็นหลับสนิทได้ นะ เอ่อ พอตื่นขึ้นมา ก็พิจารณาอีกว่า อ้าว วันใหม่เกิดขึ้นแล้ว อย่าไปยึดอะไรกับมัน นะ ทำทุกอย่าง คือ ท่านสอนว่าสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกันเป็นคำสอนชั้นสูง สูงสุดเลย นะ เพราะฉะนั้น ไอ้ ไม่ต้องไปคิดนะว่า จะไปยึดว่าตายไปแล้วจะไปขึ้นสวรรค์หรือจะไปลงนรกหรือจะไปไหนมันไม่มีทั้งนั้นน่ะ มันไปคิดเอาเองทั้งนั้น
ความไม่ถือมั่นหรือการปล่อยวาง